เป็นเนื้อกันแดดนะครับ เดี๋ยวเอ็มจะทาให้ดูครึ่งหน้าก่อนนะครับนี่จะเป็นประมาณนี้ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ nongmchannel นะครับวันนี้กลับมาอีกครั้งอะอะอะอังนะครับก็วันนี้เอ็มจะมารีวิวนะครับเป็นกันแดดที่ออกมานานมากๆแล้วนะครับก็คือออกมากับแป้ง Mr.Wat นะครับก็วันนี้เอ็มจะมารีวิวเป็นกันแดดตัวนี้กันเลยนะครับจะแดนตัวนี้มีชื่อว่า Mr.Wat นะครับ Extra Sunscreen นะครับตัวนี้เขาเป็นกันแดดมี เอส พี เอฟ นะครับห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะครับก็คือกันแดดตัวนี้เขาออกมาให้ทานะครับคู่กับแป้งนะครับก็คือสำหรับใครที่แบบต้องการงานผิวที่ปังๆนะครับก็สามารถใช้คู่กับแป้งได้นะครับ
เอ็มก็ยังไม่เห็นใครรีวิวกันแดดตัวนี้นะครับวันนี้เอ็มก็เลยหยิบตัวนี้มารีวิวนะครับ
ก็คือเอ็มสั่งมาอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยหกสิบแปด บาทนะครับจาก Shopee นะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถคลิกลิงก์ได้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันแดดกันดีกว่านะครับก็คือตัวนี้เขาบอกว่าช่วยปกปิดจุดด่างดำนะครับรอยสิวให้ผิวแลดูเป็นธรรมชาตินะครับแล้วก็เหมาะทุกสภาพสีผิวกันน้ำกันเหงื่อคุมมันนะครับเนื้อครีมเกลี่ยง่ายไม่เป็นคราบนะครับตัวนี้เขามีทั้งบำรุงมาด้วยนะครับก็คือเดี๋ยวเอ็มจะขึ้นบำรุงให้นะครับก็คือสามชนิดที่เขาบำรุงมาในกันแดดตัวนี้นะครับก็คือทาแล้วผิวมันจะเป็นอะไรยังไงผิวจะสวยมากน้อยแค่ไหนกันแดดจะเป็นเนื้ออะไรยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับตัวนี้นะครับเขาให้มาอยู่ที่ห้ามิลลิกรัมนะครับนี่จะเป็นประมาณนี้จะเป็นแบบตลับประมาณนี้แล้วก็จะมีพลาสติกปิดไว้ด้านบนนะครับแล้วก็ต้องแกะออกนะประมาณนี้จะเป็นกลิ่นแบบครีมนะครับจะมีแบบครีมทั่วไปเลยนะครับเนื้อที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้จะเป็นเนื้อกันแดดนะครับ นี่ทุกคนอย่าเพิ่งตกใจนะคือเราทาไปแรกๆมันจะรู้สึกว่ามันขาวนะแต่ถ้าเราทาไปนานๆนะครับมันก็จะกลืนนะครับกับสีผิวของเรายิ่งขึ้นนะครับก็คือพวกกันแดดอย่างนี้เขาจะปรับให้สีผิวดูมีความกระจ่างใสขึ้นนะครับนี่จะเป็นประมาณนี้เราทาไปแล้วมันก็จะมีความกลืนขึ้นเนาะแล้วผิวมันก็จะสวยมากๆนะครับนี่จะเป็นประมาณนี้จะปรับให้ผิวดูมีความกระจ่างใสขาวใสขึ้นนะครับแล้วก็เนื้อกันแดดนะครับจะเป็นแบบกลิ่นกันแดดทั่วไปเลยนะครับนี่จะเป็นประมาณนี้ เนื้อเขาจะออกเป็นแบบ เนื้อเขาค่อนข้างจะเกลี่ยง่ายนะทุกคนรู้สึกว่ามันเกลี่ยโอเคนะมันไม่ได้แบบเกลี่ยยากจนเกินไปเกลี่ยแล้วมันค่อนข้างจะกลืนกับสีผิวของเราง่ายได้นะคะแล้วก็บำรุงผิวด้วยเนาะเดี๋ยวเรามาลองทากันที่หน้าดีกว่านะคะว่าจะเป็นอะไรยังไง
นะครับอันนี้ก็จะเป็นสภาพหน้าของเอ็มนะครับที่ค่อนข้างจะมีผิวค่อนข้างแห้งมากๆเลยนะครับเนี่ยจะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเรามาลองทากันดีกว่าทุกคนนี่
ปาดลงแล้วมันจะเป็นแบบเนื้อขาวเลยนะแต่พอเวลาเราเกลี่ยไปเรื่อยๆมันก็จะเป็นแบบสีเบจเนาะทาแรกๆมันอาจจะขาวหน่อยนะทุกคนสามารถทาได้ทุกวันนะเอ็มรู้สึกว่าทาแล้วน่าจะไม่อุดตันผิวอะไรขนาดนั้นเนาะเดี๋ยวเอ็มจะทาให้ดูครึ่งหน้าก่อนนะครับนี่จะเป็นประมาณนี้เป็นเนื้อกันแดดที่ดีนะบางเบาเบาสบายอ่ะเป็นกันแดดที่ไม่ได้ทาแล้วแบบขาวลอยเวอร์อะไรขนาดนั้นนะเดี๋ยวเอ็มจะทาทั่วหน้ากันเลยนะครับ เดี๋ยวเอ็มจะมีการทดสอบนะครับก็คือความคุมมันกันน้ำให้นะครับนะครับเดี๋ยวรอให้เขาเซตตัวก่อนสักพักหนึ่งนะครับนะครับนี่เอ็มก็ปล่อยให้เขาเซตตัวสักพักหนึ่งนะครับก็ตอนนี้สีค่อนข้างจะกลืนนะครับไปเป็นที่เรียบร้อยความขาวๆต่างๆก็จะไม่ขาววอกเหมือนตอนแรกนะครับก็คือมันจะกลืนกับสีผิวไปเลยทาช่วงแรกมันอาจจะขาวๆหน่อยนะครับ
เอ็มแนะนำนะครับสำหรับใครที่มีผิวเข้มทาน้อยๆก็ได้นะครับแต่ไม่ถึงขั้นว่าน้อยนิดไปเลยก็คือทาในปริมาณที่เหมาะสม
นะครับก็คือทาแล้วผิวจะได้ประมาณนี้นะครับทดสอบดูมีความแบบเหนอะหนะต่างๆไหมก็ไม่เหนอะหนะผิวสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็เอ็มรู้สึกว่าความเรียบเนียนต่างๆนะครับเขาคล้ายๆแบบเป็นเบสนะครับแล้วก็เป็นแบบเบลอรูขุมขนไปในตัวนะรู้สึกว่าทาแล้วแบบลงรองพื้นลงแป้งมันอาจจะเนียนไปเลยนะครับเอ็มรู้สึกว่าเป็นการปรับพื้นผิวที่ค่อนข้างดีมากๆเลยทุกคนก็คือจะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเอ็มจะขอตัวไปแต่งหน้านะครับแล้วก็ลงเป็นแป้งนะครับเป็นปัดเป็นแป้งพับนะครับของ Mr.Wat นิดนึงนะครับก็คือให้มันแบบแต่งหน้าให้มันแบบโดยรวมให้มันดูดีที่สุดนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับนะครับเอ็มก็แต่งหน้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือ finish ที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็คืองานผิวเอ็มเซตด้วยแป้งอย่างเดียวนะครับก็คือทุกคนผิวเนียนมากแบบเนียนไปเลยแบบรูขุมขนแบบแทบมองไม่เห็นอ่ะคือเราลงกันแดดแล้วก็ลงแป้งแบบมันเนียนมันสวยนะแล้วก็ผิวมันผ่องมากๆตัวนี้ไม่เป็นคราบใต้ตาไม่ตกร่องอะไรเลยทุกคนเนี่ย
แต่จะมีเป็นประมาณนี้ตรงไรผมนะครับก็คือต้องเกลี่ยดีๆนะครับก็ส่วนตัวเอ็มแบบมีปัญหาตรงนี้อยู่แล้วนะ
ส่วน finish ส่วนอื่นๆก็คืองานผิวนะครับไม่ถึงขั้นว่า matte แล้วก็ไม่ glow นะครับจะอยู่ที่ประมาณกลางๆจะเซตแป้งก็ได้ไม่เซตแป้งก็ได้นะครับไม่ว่ากันงานผิวก็จะสวยประมาณนี้เลยทุกคนก็คือตอนนี้สี่โมงเย็นแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีเย็นๆมืดๆกันเลยดีกว่าเราจะทดสอบความคุมมันกันน้ำกันเหงื่อด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันเนาะ นะครับตอนนี้ก็ผ่านไปเป็นเวลา แปด ชั่วโมงกันแล้วนะครับเอ็มก็ได้ใช้กันแดดนะครับของ Mister One นะครับ Extra Sunscreen นะครับตัวนี้ผ่านไปเป็นเวลา เจ็ด ชั่วโมงกันแล้วนะครับก็สภาพผิวน่าจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าจะมีความมันนะครับค่อนข้างพอสมควรนะครับแต่ว่าส่วนตัว เอ็ม เอ็มรู้สึกว่าความมันประมาณนี้ เอ็มโอเคมากๆนะครับก็คือผ่านไป แปด ชั่วโมงทุกคนผิวหน้าดูมีความแบบเนียนนีมากแบบรูขุมขนเอยความตกล่องตกคราบต่างๆก็คือไม่มีเลยเป็นผิวหน้าที่ให้อารมณ์เล่นแสงทุกคนแล้วสวยมากคือแบบคือมีความมันประมาณนี้ เอ็มโอเคนะเอ็มรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้เยิ้มอะไรนะครับประมาณแบบตรงจมูกอะไรเงี้ยซับมันออกแล้วก็คือยังโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาซับมันกันดีกว่านะครับว่าตัวนี้ซับมันกี่แผ่นกันนะครับ นะครับเอ็มซับหน้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ซับหน้าไปแล้วจะเห็นได้ถึงความแบบงานผิวต่างๆทุกคนก็คือซับมันไปแล้วผิวมีความสวยขึ้นเลยผิวดีมากเอ็ม เอ็มบอกเลยทุกคนเป็นกันแดดที่ต้องซื้อแล้วอะมันเป็นกันแดดที่ให้งานผิวสวยและคนผิวเข้มสามารถใช้ได้คนผิวขาวก็ใช้ได้เช่นกันนะครับงานผิวสวยมากทุกคนไม่ได้อวยจริงนะเดี๋ยวเรามาทดสอบความกันน้ำกันดีกว่าทุกคนว่ากันแดดตัวนี้เขาเคลมไว้ว่ากันน้ำมันจะกันน้ำจริงๆหรือเปล่านะ เอาแล้วจ้าเอาแล้วจ้ากันแดดกันน้ำเวอร์กันน้ำจากกันน้ำแบบกันน้ำเลยอะซูมเนี่ยกันน้ำเลยกันน้ำแล้วงานผิวแบบเนียนละเอียดมากเดี๋ยวเอ็มจะขึ้นรูปนะครับที่เอ็มได้ถ่ายจากการใช้กันแดดตัวนี้นะก็สำหรับใครนะครับที่ชอบรีวิวตัวนี้นะครับกันแดดตัวนี้ก็สามารถไปหาซื้อกันได้นะครับส่วนวันนี้เอ็มก็มารีวิวเพียงเท่านี้นะครับก็คือความคุมมันต่างๆก็ดีตัวนี้เอ็มให้ปังนะครับทุกคนก็เดี๋ยววันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เอ็มด้วยนะครับส่วนวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ